ผมก็บอกไปแล้วว่ามันมีการทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วยผมก็ยืนยันว่าผมก็จะให้เจ้าที่ทำงานอย่างเต็มที่นะครับในการทำหน้าที่ตามกฎหมายของเรานะครับด้วยความละมุนละม่อมแต่ขณะเดียวกันก็ต้องฝากเตือนไปยังผู้ที่ก่อเหตุด้วยนะครับก็ตามพยานหลักฐานเยอะแยะนะในกล้องในต่างก็ออกมาเห็นชัดเจนนะครับ อย่า มีการเคลื่อนไหวในทางปลุกระดมปลุกปั่นให้มันเกิดการชุมนุมมันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับประเทศชาตินะครับในเวลานี้ประเทศชาติมีปัญหาอยู่ทั้งเรื่องโควิดเรื่องการแก้ปัญหาต่างๆมากมายนะครับสถานการณ์ที่มันด้านเศรษฐกิจมันก็ต้องไปพิจารณาดูว่าในระยะแรกที่มีการแพร่ระบาดเศรษฐกิจเป็นยังไง พอการแพร่ระบาดระลอก2เป็นยังไงถ้าดูในตอนขณะนี้ถ้าด้วยความเป็นธรรมจะเห็นว่าการผลกระทบในระลอกที่2นี่น้อยกว่าระลอกที่1ใช่ไหมอันนี้ระลอกที่2ถ้าเราคุมได้อีกอะไรได้อีกแล้วเราส่งเสริมในเรื่องของไม่ว่าจะซอฟท์โลนไม่ว่าจะมาตรการช่วยเหลือประชาชน ผมว่าหลายอย่างเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นนะ สวัสดีท่านบรรดาสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับตลอดจนประชาชนที่ติดตามผลการประชุมครม.นะครับในวันนี้ ก็เป็นคำถามที่มาจากช่อง 9นะครับว่านายกมีความกังวลหรือไม่ ที่มีการจุดกระแสเจ้าที่ และมีการกล่าวอ้างว่าเจ้าที่นี่มีการทำร้ายต่างๆเหล่านี้ รวมความถึงจะมีการเคลื่อนไหวหน้ารัฐสภานะครับผมก็ยืนยันว่าผมก็จะให้เจ้าที่ทำงานอย่างเต็มที่นะครับในการทำหน้าที่ตามกฎหมายของเรานะครับด้วยความละมุนละม่อมแต่ขณะเดียวกันก็ต้องฝากเตือนไปยังผู้ที่ก่อเหตุด้วยนะครับก็ตามพยานหลักฐานเยอะแยะนะในกล้องในต่างก็ออกมาเห็นชัดเจนนะครับ ก็ขอให้เสนอข่าวสองทางไปด้วยนะครับว่า มีการปฏิบัติอะไรต่อเจ้าหน้าที่ต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่นะครับต้องทำงานด้วยความระมัดระวังเขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ความแรงตอบโต้กันไปกันมามันรังแต่จะทำให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้น นะครับต่อไปซึ่งไม่เป็นผลดีกับประเทศชาติและประชาชนโดยรวมนะครับ ในเรื่อง PPTV นะครับ นายกในฐานะกำกับดูแลตำรวจชี้แจงและแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ตำรวจทำร้ายร่างกายทีมแพทย์ก็ผมก็บอกไปแล้วว่ามันมีการทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับในส่วนตรงนั้นก็ไปพิสูจน์ทราบมาว่าใช่เจ้าหน้าที่จริงหรือไม่นะครับตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการสอบสวนอยู่นะครับก็อย่าบิดเบือนหรือฟังความด้านเดียวนะครับทุกคนต้องเคารพกฎหมายหมดนั่นแหละนะ ในเรื่องการนัดหมายชุมนุมวันที่17กับ20เนี่ยผมคิดว่า อย่า มีการเคลื่อนไหวในทางปลุกระดมปลุกปั่นให้มันเกิดการชุมนุมมันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับประเทศชาตินะครับในเวลานี้ประเทศชาติมีปัญหาอยู่ทั้งเรื่องโควิดเรื่องการแก้ปัญหาต่างๆมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ควรจะเพิ่มความขัดแย้งให้มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นกระบวนการทำงานเป็นเรื่องของรัฐสภาของสภา นะครับเป็นเรื่องของรัฐบาลที่ต้องชี้แจงในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะก็ขอให้ประชาชนได้เฝ้าฟังรอฟังอยู่ที่บ้านดีกว่านะมาประท้วงกันเพื่อจุดมุ่งหมายอะไรก็หลายคนก็คงพอจะทราบอยู่แล้วนะครับ การที่มีอดีตนายกวิดีโอคอลมาผมก็ดูไว้บ้างนะครับแต่ผมถือว่าสิ่งที่กล่าวมาอาจจะไม่ใช่ อะไร แก้จนด้วยการแก้รัฐธรรมนูญผมคิดว่าเอาแค่เคารพกฎหมายกันให้มากที่สุดที่มีอยู่ในเวลานี้ทุกอย่างมันก็เดินหน้าไปได้นะการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ว่ากันไปในกระบวนการรัฐสภา นะเพราะฉะนั้นมันมีกำหนดการมีวิธีการมีกฎหมายครบถ้วนทุกประการก็อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการต่อไปรัฐบาลก็สนับสนุนที่มีการแก้ไขจะแก้ไขอย่างไรก็สุดแล้วแต่รัฐสภานะครับเพราะฉะนั้น ที่ผ่านมาท่านก็เห็นว่ารัฐธรรมนูญมีมาหลายฉบับนะ แล้วได้แก้ปัญหาในเรื่องของการทุจริตผิดกฎหมายได้บ้างหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ผมขอร้องคือทุกคนให้เคารพกฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ เข้าใจกันในเรื่องของการแก้ไขกฎหมายจะแก้ไขไปเพื่ออะไรเพื่อใคร นะทั้งนี้ทั้งนั้นจะแก้อะไรก็ตามผมนโยบายที่เจตนาของผมในฐานะหัวหน้ารัฐบาลก็คือการที่จะต้องแก้ปัญหาประชาชนให้ได้มากที่สุดนะครับวันนี้ก็มีหลายมาตรการที่ได้มีการผ่อนคลายมีการสนับสนุน วงเงินต่างๆเพื่อให้เข้าถึงนะทั้งในภาคประชาชนแล้วก็ในภาคธุรกิจต่างๆ SME Startup ต่างๆก็ได้มีการปลดล็อกหลายอย่างเข้าไปนะครับมันต้องทยอยดำเนินการนะครับตามข้อมูลที่มีอยู่ตามความเดือดร้อน นะต้องทำอย่างรัดกุมนะครับ มันก็อาจจะ ลำบากสักนิดหนึ่งสำหรับประชาชนก็ขอให้มีความคุ้นชินในเรื่องเหล่านี้ด้วยเพราะวันนี้เราต้องบริหารราชการหรือเดินหน้าในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณหรือเรื่องของการ จ่ายเงินจ่ายทองเนี่ยไป ในแนวทางใหม่ของเรานะคือในเรื่องของแอปพลิเคชันในเรื่องของกระเป๋าตังค์เรื่องอะไรเหล่านี้นั่นคือเดินหน้าของประเทศในอนาคตอันใกล้นี้นะทุกประเทศเขาเป็นอย่างนี้กันหมดแล้วท่านจะไม่ยอมปรับเปลี่ยนเลยมันก็คงไม่ได้นะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดผมเน้นย้ำก็คือลงถึงมือประชาชน นะอาจจะยากสักนิดก็ต้องพยายามกันนิดนึงนะ เรื่องต่อไป ผมคงไม่ต้องตอบไปนะเรื่องความกังวลเกี่ยวข้องอะไรต่างๆสถาบันในสภาเนี่ยมันควรหรือไม่ควรนะก็ไปว่ากันมาเป็นเรื่องของสมาชิกนะครับ แล้วก็ เป็นเรื่องที่ สภาจะต้องดำเนินการให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกประการนะครับ ในเรื่องของไทย PBS นะครับก็ถามมากลุ่มเรียกร้องประชาธิปไตย นะแฝงตัวในร่วมชุมนุมที่ปทุมวันสนามหลวงเกี่ยวกับเรื่องเมียนมาด้วยอะไรด้วยผมขอเตือนว่าขอให้ใช้ความระวังให้มากที่สุดนะครับ นะในฐานะมิตรประเทศในฐานะอาเซียนนะครับ ต้องระมัดระวังในทุกมิติทุกประเด็นนะครับรับฟังความเห็นจากทุก หลายแหล่งด้วยกันนะว่าจะดำเนินการได้มากน้อยเพียงใดอย่างไรนะครับ เรื่องต่อไปก็เจ้าเดิมนะครับช่อง3เรืองไกรร้องปปช.นายกมาแจ้งบัญชีจักรยานผมจำได้ว่าผมแจ้งไปแล้วนะวิ่งกับ2คันมั้งที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับแจ้งไปแล้วนะครับ กรณีวัคซีนนะครับวันนี้ก็ยืนยันนะครับว่าจะได้รับมา ล็อตแรก 200,000 โดสก่อนนะครับจะมาในช่วง สัปดาห์สุดท้ายปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้แน่นอนเมื่อมาถึงประเทศไทยแล้วก็ใช้เวลาประมาณ3วันในการเตรียมการฉีด แล้วได้มีการกำหนดกลุ่มในการฉีดไว้แล้วนะครับแต่ละชนิดของวัคซีนจะมีข้อบัญญัติไว้นะ ชัดเจนว่าจะฉีดควรฉีดในกลุ่มไหนอายุเท่าไหร่นะครับทั้งนี้เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบ อื่นๆอีกด้วยนะครับอันนี้ก็รอฟังอีกนิดหนึ่งในส่วนของศบคจะชี้แจงให้ทราบต่อไปนะครับสรุปว่าวัคซีนล็อตแรกนี้ 200,000 โดสจะมาถึงปลายกุมภาพันธ์นี้แน่นอนนะครับเตรียมการฉีด3วันก็จะเริ่มฉีดเข็มแรกได้นะครับ ล็อตที่2 8,800,000 โดสล็อตที่3เป็น1ล้านโดสก็จะตามมาอันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็จะมาฉีดเข็มที่2ให้กับ ระยะแรกนี้แล้วที่เหลือก็เป็นระยะที่1ของคนอีกจำนวนหนึ่งนะครับในตรงนี้จะต้องพิจารณาครบกลุ่ม ผมก็ได้เน้นย้ำไปว่าขอให้ดูในส่วนของในพื้นที่เสี่ยงเป็นหลักด้วยนะครับนอกจากบุคลากรการแพทย์แล้วก็มีประชาชนกลุ่มเสี่ยง ทั้งแรงงานด้วยอะไรด้วยรวมความไปถึงในเรื่องของพื้นที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งที่รับการฉีดไปแล้วมันก็จะปลอดภัยในระดับหนึ่งส่วนที่เหลือนะคงต้องรอ กว่าจะฉีดให้ครบนะครับในจำนวนวัคซีนที่ทยอยได้รับมา ก็ขอให้ทุกคนใช้หน้ากากใช้ social distancing ไปด้วยนะครับอันนี้มันจะป้องกันได้ในระดับที่ดีพอควรนะครับ ในส่วนของแอสตราเซเนกานะครับ26ล้านโดสประมาณพฤษภาและมิถุนา และอีก35ล้านโดสก็จะตามมานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องกำหนดเป้าหมายในการฉีดให้มันต่อเนื่องกันนะครับสอดคล้องต้องกันนะครับ เรื่องของความก้าวหน้าในการขึ้นทะเบียนวัคซีนวันนี้อย.ได้ลงทะเบียนขึ้นทะเบียนให้กับแอสตราเซเนกาแล้วนะครับของชิโนแวคดำเนินการนะครับทันก่อนวัคซีนล็อตแรกจะเข้ามานี่นะครับ ส่วนที่กำลังมาขอขึ้นทะเบียนได้แก่จอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับอยู่ในขั้นตอนส่งเอกสารมาซึ่งยังไม่ครบนะครับ ในส่วนของโมเดอร์นาไฟเซอร์นะครับได้มาพูดคุยแต่ยังไม่ส่งเอกสารมานะครับแต่อย่างไรก็ตามไทยเองก็พร้อมนะครับถ้าหากมีความร่วมมือกันได้ตรงนี้นะครับแล้วเราเองก็ไม่ได้ไปปิดกั้นใครทั้งสิ้นนะครับ ในระยะต่อไปนะครับทั้งหมดนั้นเป็นเคสที่เรียกว่า emergency use คือใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับเพราะว่า มันจำเป็นที่ว่าใครจะขอนำเข้าก็ต้องมาขออย.และที่สำคัญที่สุดคือต้องฉีดตามแผนฉีดวัคซีนของรัฐ นะครับที่กำหนดไว้ในขั้นต้นนั้นนะซึ่งมันอาจจะมีภาคเอกชนโรงพยาบาลเอกชนสั่งมาได้ซื้อมาได้ก็ตามแต่ต้องอยู่ในแผนการฉีดของรัฐนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่จะมีทางเลือกให้กับประชาชนที่มีรายได้ สูง นะหรือผู้ที่ต้องการฉีดวัคซีนให้เร็วขึ้นแต่ทั้งนี้นั้นต้องอยู่ในแผนการฉีดวัคซีนของรัฐนะครับต้องอยู่ในข้อกำหนดว่ากลุ่มใดกลุ่มใดอะไรอย่างไรนะครับอันนี้เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับรัฐบาลมุ่งเน้นในเรื่องตรงนี้นะครับเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับผลกระทบเกิดที่อาจจะเกิดขึ้น ในเรื่องเศรษฐกิจผมก็กราบเรียนว่าแน่นอนครับประเทศไทยต้องรับผลกระทบ อาจจะกระทบมากกระทบน้อยในบาง sector บางสาขาแต่สรุปว่าผลกระทบทั้งหมดเจ็บทั้งหมด นะรัฐบาลก็ต้องช่วยเหลือดูแลตรงนี้นะแต่มันก็จำเป็นงบประมาณก็มีจำกัด กติกากฎหมายต่างๆก็มีรัดกุมนะเพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะหามาตรการที่ทำให้ทุกคนได้เข้าถึงนะครับวันนี้ก็มีมาตรการ ที่เสนอมานะครับในครม.ด้วยนะครับในการที่จะปรับในเรื่องของ วงเงินซอฟต์โลนอะไรต่างๆเหล่านี้นะก็ขอให้ติดตาม ในเรื่องนี้ต่อไปนะครับ ก็ท้ายที่สุดนี้ก็มีเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งนะครับการลงทะเบียนเราชนะเนี่ยผมทราบมีการเบียดเสียดยัดเยียดมากนะในขณะนี้คือมันมีเวลาอยู่แล้วนะไม่จำเป็นจะต้องมาวันแรกก็ได้ไหมนะบางทีมันแน่นเกินไปแล้วบางทีก็ขีดความสามารถในการที่จะดูแลตรงนี้มันไม่ได้ใช้ระบบออนไลน์ระบบที่มันเร็วนะ มันเป็นเรื่องของ ต่ออะไรพบปะกันนะในทาง paper ในทางหลักฐาน เพราะนั้นมันต้องใช้เวลามากพอสมควร วันหนึ่งมันอาจจะไม่ได้มากนักอะ แต่ถ้าเราทยอยกันมามันก็ไม่คับคั่งนะเรามีเวลาตั้งช่วงเวลากำหนดไว้แล้วนะ ถ้ามันไม่พออะไรก็ขยายอีกได้นะถ้ามันจำเป็นนะครับวันนี้ผมก็ได้สั่งให้กระทรวงการคลังได้ไปดูในเรื่องนี้แล้วนะครับก็ขอระวังเรื่องของหน้ากาก การใช้หน้ากาก social distancing นะครับสิ่งเหล่านี้มันจะคู่ขนานไปกับการได้รับวัคซีนมาด้วย นะใครไม่รับวัคซีนหรือใครรับแล้วก็ตามก็ยังคงใส่หน้ากากอยู่ผมว่ามันก็จะปลอดภัยไปเรื่อยๆนะสถานการณ์ที่มันด้านเศรษฐกิจมันก็ต้องไปพิจารณาดูว่าในระยะแรกที่มีการแพร่ระบาดเศรษฐกิจเป็นยังไง พอการแพร่ระบาดระลอก2เป็นยังไง ถ้าดูในตอนขณะนี้ถ้าด้วยความเป็นธรรมจะเห็นว่าการผลกระทบในระลอกที่2นี่น้อยกว่าระลอกที่1ใช่ไหมคราวนี้ระลอกที่2ถ้าเราคุมได้อีกอะไรได้อีกแล้วเราส่งเสริมในเรื่องของไม่ว่าจะซอฟต์โลนไม่ว่าจะมาตรการช่วยเหลือประชาชน ผมว่าหลายอย่างเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นนะเพราะฉะนั้น หลายคนกล่าวอ้างว่า ผมทำให้เศรษฐกิจมันแย่ลงแย่ลงก็ต้องดูด้วยว่าเศรษฐกิจระดับ โลกมันเป็นยังไงเศรษฐกิจภูมิภาคเป็นยังไงประเทศรอบบ้านเป็นยังไงหลายอย่างที่เราดีขึ้นกว่าเขานะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ความร่วมมือของพวกเรา